สวัสดีเพื่อนๆเกมเศรษฐีทุกคนด้วยนะครับ นี่ก็อีเวนต์ใหม่นะครับ เอ่อแต่ว่า ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ เพราะว่าเครื่องผมอัดแล้วมันคลิปหายครับ สองคลิปเลยนะครับ ก็เลยไม่ได้อัด ตัวนี้ก็ได้อีเจี๊ยบแล้วนะครับ แล้วก็เพชร มีอย่างที่เห็นครับ ก็คือลงแพทได้แล้วก็เจมแจกก็เยอะอยู่นะนะครับ ก็อีเวนต์นี้ก็ พออีเจี๊ยบมาใช่ไหมครับ ลูกเต๋ามันก็มา แล้ว สิบหกผมผม ผมไม่นึกว่ามันจะมาครับ เดือนนะครับ แล้ว มันมาให้เสียทองเล่นล้านหนึ่ง ซึ่ง งง แล้วก็เนี่ยครับ จากห้าร้อยก็เหลือสี่ร้อยสิบเพชรแต่ไม่ลดทองครับ ทองก็ล้านสองปกติ อืม ซื้อปุ๊บก็ได้ที่สุดคิด เอส เอส บวกนะครับ อ่ะ มันอาจจะเป็น เอ่อ limited ก็ได้นะครับ อ่ะ ก็ลองซื้อไปครับ ล้านสอง ภาพเขาให้ อ่ะ อัพ อัพ อัพไปนะครับ ไม่ใช่ละ อัพ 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 อ่ะ เออ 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 เกือบชิบหายแล้วครับ อัพ อ๋อ เดี๋ยวนี้มันมีดูเวลามันแม็กนะครับ แม็กก็จะ โอ้โห มันใหญ่มากๆ แต่ว่าถ้าเกิดตอนเวลนี้นะครับ เวลหก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ก็วงจะไม่ใหญ่เท่าเวลสิบนะครับ อ่ะ ก็ดีนะผมว่า เฮ้ย ค่าอัพมันถูกอ่ะ ปะ ถูกไหม ไม่ถูก ไม่ถูก อ่ะ อัพเต็มก็นะครับ คุกกี้บวกหนึ่ง โอ้แบบ ไม่ค่อยดีครับ ก็ซื้อให้ดูแล้วกันนะครับ อ่า ซื้อปุ๊บก็จะมีของ ของในของขวัญนะครับ ก็ไปรับกันด้วย นี่ก็รับมาก่อน โอ้ย เดี๋ยวมันก็จะขึ้น โอ้โห ได้ออฟคุกกี้ด้วย เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังครับ เอ่อ อันนี้ โอ้ ลืม ลืมบอกครับ ลูกเต๋าแล้วนะครับ ก็คือ ลูกเต๋าเราก็มาจี้บ้างครับ จี้เนี่ย เนี่ยครับ ผมช็อกเลยครับ มันมาแล้วนะครับ เอ่อ มันมาแล้วไหนล่ะ เอ่อ ฮิตไม่ใช่ฮิตดี เออ ล่าสุดไหนล่ะ ไม่ใช่ฮิต อะไรวะ นี่นี่นี่ ไม่ใช่ S บวกนี่ไง โอ้ปรับใหม่นี่ผมดูแยกมากเลยนะครับ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อตกที่เมืองของฝ่ายตรงข้ามนะครับ จะได้ รับยกเว้นค่าผ่านทางและได้ที่รอบโลกนะครับ ก็คือกล่องบินคริสตัลนะครับ กล่อง หรือตัวเครื่องบินช่วยชีพของ ซี อี โอ นะครับ คริสตัล S บวกอัพเต็มเนี่ย ก็จะได้เป็น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้า S ธรรมดาอัพเต็มก็ ยี่สิบสอง นะครับ ก็มันมาแล้ว ผมมีกล่องบิน สองอันนะครับ เนี่ยครับ ออฟสวยมากจริง อีกอันนึงก็ เนี่ย โอ้โห ออฟ ผมมีสองออฟใช่ปะ ตัวนี้เอาไว้เล่นกับทุกทุกตัวที่แบบมันมี ไม่มีไม่มีเบิ้ลนะครับ แต่ตัวนี้ก็สำหรับตัวที่มีเบิ้ลอยู่แล้ว อืม ตาย แต่ผมว่า อยากได้สองอันนะครับ กล่องบินอัน ก็ดูก่อนนะครับ อ่ะ อย่างที่เห็นเลยครับ ก็วิธีหาก็คือ อีเจี๊ยบเรียบด่วนรวมกับอะไรก็ได้ A นะครับ A เต็มนะ ก็จะมีโอกาสได้ เอ่อ แปลนคริสตัล กล่องบินคริสตัลอันใหม่นะเนี่ย แล้วก็ แผนที่เดินทางผิดอะไรสักอย่าง เออ เดี๋ยวเดี๋ยวมีอยู่ ไม่ใช่ จะดูจี้ แผนที่นำทางที่ผิดพลาด ประมาณนี้นะครับ ผมก็จำไม่ได้ อืม แล้วก็มีโอกาสได้แท็กซี่นะครับ แล้วก็นาฬิกา พีนะครับ โอ้โห ถ้าได้นาฬิกามาแบบ ร้องไห้ นะครับ โอ้ แต่ว่า ไอตัวจ่าอะไรเนี่ย มันมี เอ่อ บินด่วนนะครับ โอ้ อยากได้บินด่วนนะครับ อืม อืม ก็โอเคครับ โอ้โห ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ กล่องบินคริสตัล อ่า ก็ลองสุ่มกันแบบดูกันนะครับ ไม่ได้หรอก อืม เออ แล้วมันแจกทำไมเนี่ย ลูกบาศก์ในตำนานเนี่ย โอ้ นึกว่าอีเวนต์ลูกบาศก์จะมามาสักกะเวน ผมนี่งง อ่ะ นี่ครับ นี่นะครับ รางวัลอัปเกรด ลูกเจี๊ยบนะครับ ก็จะได้ ตัวสุ่มจี้เครื่องราง ไม่ใช่สูตรฮิตเหรอวะ โอ้ ชีวิต มีวงเล็บรวมได้รวมตัวเครื่องบินช่วยชีพคริสตัลนะครับ หมายถึงมันมันมันสุ่มนะครับ มันสุ่มมีโอกาสได้นะครับ เออ เอาสุดฮิตอยู่นะครับ สุดฮิต เนี่ยนะครับ ตัวสุ่มจี้เครื่องรางสุดฮิตนะครับ ปั๊บเข้าให้ ไม่ได้ครับ อยากได้ S บวก ตัวอะไรก็ได้ บินวนมา บินวน เอิ่ม มันมีด้วยเหรอวะ ไม่ใช่ โอ้ ชีวิต โอ้ เงือบ มีอันเก่ามาด้วย ปั๊บ อื้อหือ A บวก ออม โอ้ ชิบหายลืมครับ ซูมซูมซูม เออ เดี๋ยวนี้มันมีที่เครื่องราง A A A บวกถึง A ด้วยนะครับ เนี่ย สุ่มของขวัญ A บวกถึง S นะครับ A ถึง S ละ ก็จะเป็นบางกล่องสำหรับอีเวนต์ก่อนนะครับ ใครสุ่มได้ก็จัดเลยครับ ผมว่ากล่องดองผมหมดละ ชีวิตบรรลัยมาแล้ว ต้องใช้เพชรสุ่มนะครับ รางวัลเข้าเกมเขาก็แจกอยู่นะครับ โอ้โห ชีวิต อ่ะ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ตัวนี่นะครับ เนี่ยครับ ถ้ามีอีเจี๊ยบนะครับ ก็จะได้นี่มานะครับ ตัวคุ้ม ผมไม่ได้จ่านะครับ ดราม่าจ่าแอค ผมไม่ได้เพราะว่าผมไม่ได้เล่นนะครับ ยิ่งเรียนอยู่ไม่มีเวลาเล่นถึงห้าครั้งหรอกครับ อืม นะครับ ก็แลกไปครับ แล้วก็มารวม รวมกันเลยครับ ว่าจะได้หรือเปล่า แต่ว่าน่าจะได้ยากนะครับ อืม ปั๊บ ปั๊บ เดี๋ยวขอสุ่มก่อนแล้วกันครับ โอ้ ยากยาก อ่า ผมจะให้เหลือประมาณ สองพันสอง ครับ ถ้าไม่ได้ก็เลิกนะครับ สองพันสอง เท่านั้น โอ้ไม่โผล่เลยหรือไงวะ เฮ้ย อ๋อ ถ้ารวมมันนี้ รวมมันนี้ปุ๊บมันจะสุ่มสองอันนะครับ ระหว่างจ่ากับจิ๊บนะครับ เจี๊ยบ ก็ต้องมารวมอีกครั้งครับ โอ้แบบ เอ๊ะ เวลาสุ่มนี้ชื่อไม่เคยขึ้นเหรอครับ หรือว่าจะให้ลุ้นอย่างเดียวอะไรงี้ไหม หรือว่าชื่อไม่ขึ้นละ งงกับ งงกับระบบใหม่นะครับ โอ้โห อะไรนะ อีเจี๊ยบ มาอัพปะ อืม บวกสี่ด้วย โอเคอยู่ บวกห้าไป แล้วก็รวม A นะครับ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ ผมว่าผมมีอีกหนึ่งอันนะครับ โอเค มี A บวก มี A หนึ่งอันครับ ก็ต้องอัพเพิ่ม โอ้โห อ้าว บวกสี่อีกแล้ว โอเค เออ แบบนี้ดีมากนะครับ แบบว่าโล่งมาก อัพง่ายด้วย ระบบใหม่ก็ดี ก็รวมมาเลยครับ ได้แปลนนะครับ กล่องบิน แผนที่นำทางที่ผิด แล้วก็แท็กซี่ นาฬิกานะครับ อ่า กล่องบิน ป้าบ แท็กซี่ ชีวิตบรรลัยมาอีกแล้ว ต้องหมดเยอะปะเนี่ย อีเวนต์นี้ โอ้ ชีวิต เครือก เออ เดี๋ยวนะ สุ่มจี้ก่อน อืม ร้านค้า ร้านค้า ไอเทมจำกัดก็มีด้วยนะครับ ก็คือที่สนับสนุนอีเจี๊ยบดราม่าบีนะครับ แล้วก็ได้ สุ่มแห่งแสงสว่างครับ A ถึง S นะครับ แต่ว่าจะให้มาเลเวลเจ็ดเลย แล้วก็ตัวสุ่มทองครับ ใครอยากได้ก็จัดเลยครับ <laughs> เอ้า มันอยู่ไหนล่ะวะ ที่เครื่องราง น่าจะไม่มีครับ ปกติผมจะ ปกติผมจะสุ่ม ในร้านค้าครับ มันจะมีสี่หมื่นได้ห้ากล่องนะครับ มันจะเร็วกว่านะครับ แบบนี้ก็ได้ครับ เออ มีแต่ B เว้ย เออ B C อย่ามาดิ พอก่อนเถอะ ตืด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  เอาเราจะเข้าอีกทำไม อัพไปสิ อัพนะครับ ดูครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันเหมือนแบบว่า ถ้าจี้ลดลงมานี่ มันจะ มันไม่ค่อยติดดูนะครับ สามมันติดห้าแบบอาติดอยู่ อ่ะ แล้วก็อัพ จาก B ครับ อ่า อัพ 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 เออ ก็ติดสี่อยู่นี่หว่า ผมน่าจะคิดไปเองนะครับ อ่า รวม รวม เข้าไปครับ ปึ๊บ แล้วเราก็ รวม ปั๊บ ปั๊บ ก็จะสุ่มอีเจี๊ยบกับจ่า นั่นไงกูว่าละ ไม่จ่านะครับ โอ้ โอ้ ชีวิต ต้องสุ่มเพิ่มนะครับ ฮึบ โอ้ มันไม่มี มันต้อง เอ่อ เรียกว่าไง ต้องลุ้นเอาอย่างเดียวนะครับ มันไม่มีชื่อขึ้นแล้ว น่าจะ โอ้โห เอส สองอัน เออ ดีดีดี ถ้าสุ่มแบบนี้ก็คุ้ม แต่ว่าก็ อ่า ได้ C ใหม่แล้วครับ เอ้ย ได้ B ดิ เออ A มาดิ อ่า ได้ B อีก โอเค พอก่อนนะครับ ที่จริงอยากได้ A มาเลย ไม่ต้องรวมให้เยอะ เปลืองทองด้วย A นี่ออกยากนะเนี่ย โอ้โห ก็อัพครับ อัพกัน ขออัพจ่าละกัน ผมอยากได้ B ด่วนมาก ตัวนี้ข้อความ โอ้โห ติดแค่สอง ผมว่ามันก็เกี่ยวกับดวงอยู่ดีแหละครับ การอัพเนี่ย มันก็ไม่เสมอไปนะครับ โอ้ อีเจี๊ยบนี่ออกยากแน่นอนครับ ถ้ารวมบี เออ นี่ก็สาม เออ เอา เอาสี่สิบเนี่ย เออ ติดอยู่ โอเค อัพปับ รวม บินด่วนมาเหอะ เอสบวกมา เย็ด สำเร็จ โอ้ พระเจ้า มันมาแล้วบินด่วน ติดติดติด ติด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 โอ้ ดีใจครับ ดีใจ A บวกนี่ไม่สำคัญครับ จัดให้หมด อีเวนต์นี้ A บวกไม่สำคัญนะครับ เออ เอาไปดิ โอ้ นี่กัน อ่า รวมครับผม โอ้โห อารมณ์ดีเลยครับ ปั๊บ สำเร็จ โอ้โห ดู ดูออฟผมสิ เอาไว้ก่อนครับ เอาไว้ก่อน ออฟช่างน่ารันทดจริง โอ้โห เก็บไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเรามาอัพกันต่อ โอ้ ต้องอัพบีเหรอ ไม่เอา ก็สุ่มกันต่อนะครับ เออ อันนี้มันเป็นกาชาอาเกน ก็ยังไม่แก้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษอยู่ โอ้ จะบีไม่ออกเลยเหรอวะ โอเค อัพกัน โอ้โห เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ห้าอันบวกหนึ่งนะครับ อื้อหือ โอ้โห ติดแค่สอง ติดห้าดิ อันนี้ต้องสุ่มเพิ่มนะครับ จัดไป อ่าต้องลุ้นอย่างเดียวนะครับ อืม พอแล้วครับอีเวนต์นี้ผมหมดงบให้มันละ อือหือ อย่าฟันอีกเลยอีเวนต์นี้ ผมหมดงบให้แล้วนะ เออ มึงอะเข้าใจมากเลยเอาอีเจี๊ยบโอ้ยไม่เอาจ้า เอามาทำไม โอ้โห จะร้องไห้ละ ใครลายตาก็รัดไปได้นะครับ ผมยังลายตาเลยครับ ซึ่งมันไม่ดีเลย ผมก็ไม่รู้จะสุ่มแบบตอนอดีตเมื่อไหร่นะครับ เพราะว่ามันไม่มีในร้านค้าแล้ว อีเจี๊ยบออกยากมาก ไม่ติดด้วย โอ้ลืม กี่บวกห้าดิ เออ ยังดีบวกสี่ ก็เราก็รวมอย่างรวดเร็วนะครับ อีเจี๊ยบ โอ้ ไม่รู้จะทำไงกับชีวิตละ โอ้ โอ้ย นี่เพิ่งกวน เออ
ลอยลอยกระทง
ไม่ไปไม่ไป
ลอย ทำไมถึงไม่ไป
อัพเต็มก็จะได้สูงสุดเลยนะครับ
ทำไมไม่ไป
ได้ไปอยู่
พี่ไปปิดหน้าบ้านลงมาก่อน
มันแต่เรียนไม่ไปผมว่าโรงเรียน
พี่ปิดหน้าบ้านลงมาแล้วปิดแอร์ข้างนอกให้แม่ด้วย
เออ ทำยังไง
นี่ขนาดพ่วงเหม็นๆยังมาไล่ที่นั่นแม่บอก
เออ หรือว่าเราควรจะเสี่ยงต่อไปหรือเปล่า ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้ ทำไง โอ้ย อีกสักหน่อยแล้วกันครับ โอ้โห ดูแล้วไม่น่าจะได้ง่ายครับแต่ผมหัวร้อนไปอีก ตอนนี้ก็เสียไปเท่าไหร่ ห้าหกร้อยครับ ก็ โอ้ได้เกิดเนี่ยครับฉาดราม่านะครับ
You can't win win the world. I
อ่ะเดี๋ยวรวมให้ดูอีกสักครู่แล้วกันครับ ผิดผิดผิด โอเคก็รวมไปเลยครับ
โอเค
ติดแค่บวกสาม โอเค ก็รวมมันไปครับ A บวก S บวก เออ โอ้ อันเก่าผมออฟอะไรวะ อ่ะ อันเก่าของผมออฟตัดนางฟ้าอยู่แล้วนะครับ ก็ อันนี้ก็เอาไว้อัพแล้วกันครับ ไหนล่ะ ไหนล่ะ อ๋อนี่ไงครับ ก็ได้ S บวกนะครับ ก็คุ้มอยู่นะครับ แต่ว่าก็ ไม่ได้จี้ใหม่ครับ เดี๋ยวเราจะลองสุ่มอีก เกินงบทุกที โอ้โห เห็นไหม มันมีความหวังอีกแล้วครับ มันมีความหวัง มีความหวังแล้วทำไงครับ รวม โอ้โห มันมาสร้างความหวัง อ่ะ ผมก็ต้องเสีย ปั๊บ ปั๊บ รัว ผ่านทองผ่านเพชร อ๋อ ลบเร็วหนึ่งครั้ง มันมีความหวัง มันมีความหวัง ความหวังสุดท้าย โอ้ มันยังไม่จีบบวกห้า ความหวังสุดท้าย มองตาพี่สิน้อง ฉันจะเป็นความหวังให้นายเอง ป้าบเขาให้ มา ความสุดท้าย ปิวไปกับสายลมนะครับ อ่ะ พอแค่นี้แล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ